นี่คือลูกเล่นที่ท้าทายและเต็มไปด้วยความลึกลับ เธอจะเลือกเส้นทางไหน ความจริงที่ถูกซ่อนอยู่กำลังจะเปิดเผยในทุกๆก้าวของเธอ แล้วสุดท้ายเธอจะทำอย่างไรเมื่อเผชิญหน้ากับมัน ทุกคำถามมีคำตอบ แต่คำตอบนั้นอาจทำให้คุณต้องตกใจ ท้าทายความคิดและจินตนาการของคุณไปพร้อมๆกับการติดตามการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสับสนและการค้นพบที่น่าตื่นเต้นนี้อย่าพลาด ภาคไข่หัวใจสองดวงซีโอจ้างสาวแต่งงานเอาใจคุณย่า เป็นคุณแม่มีลูกสาวน่ารักเธอกลับเข้าใจผิดว่าเขาเป็นคนขับรถ ในช่วงเช้าของวันอันสดใส ภายในบ้านหลังใหญ่ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้ที่เต็มไปด้วยสีสันหญิงสาวคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ที่หน้าต่างมองออกไปข้างนอก เธอสวมชุดกระโปรงยาวสีฟ้าที่ดูอ่อนโยนและสะอาดตาดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวัง จะเป็นอย่างไรถ้าฉันแต่งงานกับเขา เธอคิดในใจขณะที่มองไปที่ชายหนุ่มในชุดสูทที่ยืนอยู่ข้างรถหรูเขามีท่าทางเป็นทางการมั่นใจในตัวเองแต่ความสงสัยในใจของเธอไม่เคยหายไป วันแรกที่เธอพบเขาความคิดในใจของเธอก็เริ่มขัดแย้งทุกอย่างเริ่มจากคำขอของคุณย่าแท้จริงแล้วเขาคือเซลล์ของบริษัทใหญ่ในเมืองแต่เธอเองกลับเข้าใจผิดไปว่าเขาคือแค่คนขับรถที่คุณย่าเชื่อมาจากที่ไหนสักแห่ง เสียงคลื่นลมที่พัดผ่านหน้าต่างเบาๆสร้างบรรยากาศที่เงียบสงบสวนดอกไม้ที่ดูสวยงามราวกับหลุดออกมาจากภาพวาดแต่ภายในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความกังวล เธอรู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นขึ้นเมื่อเขาก้าวเข้ามาใกล้ เธอสามารถได้ยินเสียงรองเท้าของเขากระทบกับพื้นไม้เนื้อแข็งอย่างชัดเจน คุณพร้อมแล้วหรือยัง เขาถามเสียงเบาแต่ในแววตาของเขากลับมีความลึกซึ้งที่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เธอหันไปมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยเห็นรอยยิ้มของเขาแม้จะดูอบอุ่นแต่เธอเริ่มรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แปลก คุณเป็นแค่คนขับรถใช่ไหม เธอถามออกไปด้วยเสียงที่แผ่วเบา ชายหนุ่มหยุดนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบกลับด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ไม่ครับผมเป็นมากกว่านั้น ความเงียบปกคลุมไปทั่วทั้งห้องรู้สึกถึงความตึงเครียดที่เริ่มก่อตัวขึ้นในอากาศ เธอมองเขาและยิ่งรู้สึกว่าเขามีอะไรซ่อนอยู่ในตัวเองไม่เหมือนคนธรรมดาทั่วไปที่เธอเคยเจอ เขามาจากไหนกัน เธอคิดในใจขณะที่หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น จู่ๆเธอก็รู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มหมุนไปอย่างรวดเร็วเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นในกระเป๋าของเธอทำให้เธอสะดุ้ง เธอกดรับสายและได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดออกมาจากปลายสาย เขาคือซีอีโอของบริษัทที่คุณย่าจ้างมา เสียงนั้นยืนยันสิ่งที่เธอไม่อยากเชื่อ หัวใจของเธอหล่นลงไปที่ตาตุ่มความรู้สึกผิดและตกใจเริ่มรุมเร้าเธอ เธอหันกลับไปมองเขาอีกครั้งในที่สุดก็เห็นรอยยิ้มของเขาที่ตอนนี้ดูแตกต่างไปจากเดิม คุณเข้าใจอะไรผิดไปแล้ว เขาพูดพร้อมกับก้าวเข้าใกล้เธออีกขั้น เธอรู้สึกถึงความเย็นของเขาที่ล้อมรอบราวกับว่าเขากำลังจะบีบคั้นหัวใจของเธอให้หยุดเต้น มือของเขาวางเบาๆที่ไหล่เธอทำให้เธอรู้สึกถึงความหนักหน่วงในสัมผัสนั้น ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วหรือยัง เขาถามเสียงเรียบๆแต่แฝงไปด้วยความดุดัน เธอหายใจไม่ออกพยายามดึงตัวเองออกจากความสับสนที่ปะทุขึ้นในใจ สิ่งที่เธอเข้าใจผิดมาตลอดกลับกลายเป็นความจริงที่ทำให้ทุกอย่างพังทลายลง รอยยิ้มของเขาที่เดิมทีดูอบอุ่นตอนนี้กลับทำให้เธอรู้สึกขยะแขยง หัวใจของเธอเริ่มเต้นแรงขึ้นเสียงหัวใจที่ดังกึกก้องในหูทำให้เธอแทบจะหายใจไม่ออก เธอพยายามหาทางออกจากสถานการณ์นี้แต่รู้ดีว่าไม่มีทางหนี ทุกอย่างเริ่มหมุนไปอย่างรวดเร็วเธอไม่แน่ใจว่าเธอควรจะทำอะไรต่อไปเธอพยายามคิดหาวิธีหลีกหนีจากสถานการณ์นี้แต่ทุกอย่างกลับกลายเป็นเหมือนกับกับดักที่เธอไม่สามารถหลุดพ้นได้ เขายิ้มเบาๆแต่ในรอยยิ้มของเขากลับแฝงไปด้วยความรู้สึกที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับจ้อง คุณจะทำอย่างไรต่อไปเขาถามด้วยเสียงที่ฟังดูแปลกประหลาด เธอมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยและความหวาดกลัวแม้ว่าเขาจะเป็นชายหนุ่มที่ดูดีและมีเสน่ห์แต่ในขณะนี้เขากลับทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก เสียงนาฬิกาที่ดังติ๊กๆเพิ่มความตึงเครียดให้กับบรรยากาศรอบตัว เธอรู้สึกถึงการหายใจที่เริ่มติดขัดราวกับว่าอากาศในห้องเริ่มเบาบางลง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้มันไม่สามารถอธิบายได้แม้แต่ความรู้สึกที่ก่อตัวขึ้นในใจของเธอเอง ผมเป็นคนที่คุณไม่คาดคิดเขาพูดออกมาอีกครั้งคราวนี้เสียงของเขาดูเข้มข้นและจริงจังยิ่งขึ้น เธอรู้สึกเหมือนถูกมองผ่านกระจกใสขณะที่เขาจับตามองทุกการเคลื่อนไหวของเธอ แต่คุณเป็นใครกันแน่ เธอถามกลับไปด้วยเสียงที่ไม่มั่นคง เขายิ้มอีกครั้งคราวนี้มันยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่นเหมือนเดิม ผมเป็นคนที่อยู่ในโลกที่คุณไม่เคยรู้จักเขาตอบกลับอย่างไร้ความปราณี และทุกอย่างก็เหมือนจะหยุดนิ่งไปชั่วขณะเสียงลมหายใจของเธอเองชัดเจนในหูแต่ความกลัวที่เริ่มแผ่ขยายก็เริ่มรุนแรงขึ้น เธอพยายามคิดหาทางหลุดออกจากห้องนี้แต่ทำไมมันถึงรู้สึกเหมือนเธอกำลังติดอยู่ในกับดักที่ไม่สามารถหลีกหนีไปได้ บรรยากาศรอบตัวเธอเริ่มเปลี่ยนไปความเย็นเริ่มลุกลามและแสงไฟที่เคยสว่างสดใสกลับกลายเป็นมืดมิด เขาเดินไปทางประตูห้องช้าๆและหันกลับมามองเธออีกครั้ง คุณพร้อมที่จะรู้ความจริงแล้วหรือยัง เขาถามด้วยน้ำเสียงที่ทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ในขณะนั้นเธอรู้สึกเหมือนเวลาได้หยุดไปแล้วทุกอย่างรอบตัวเธอเริ่มเบลอและหมุนไปอย่างรวดเร็ว และความจริงที่เธอไม่อยากรู้มันกำลังจะถูกเปิดเผยในขณะนี้ เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวเริ่มหายไปในความมืดทุกสิ่งที่เคยเป็นจริงตอนนี้ดูเหมือนจะกลายเป็นภาพลวงตา คุณจะต้องรับรู้ความจริงทั้งหมดเขาพูดอีกครั้งแต่คราวนี้น้ำเสียงของเขามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเหมือนกับการยืนยันว่าเธอไม่สามารถหลบหนีจากมันได้ เธอรู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนหูของเธอดังสนั่นราวกับเสียงสายฟ้าฟาดมาจากไหนสักแห่งในใจมือของเธอเย็นเฉียบขณะที่เธอพยายามจะตอบคำถามนั้นแต่ปากของเธอกลับไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้ เขาก้าวไปข้างหน้าช้าๆราวกับรู้ว่าเธอกำลังจมอยู่ในภวังค์ของความสงสัยและกลัว ผมไม่ได้แค่โซเขากล่าวเสียงหนักผมคือคนที่คุณไม่เคยคาดคิดว่าจะพบเจอ ทุกคำพูดของเขาดูเหมือนจะเป็นการทดสอบประสาทของเธอราวกับว่าเขากำลังเชื่อมโยงเธอกับบางสิ่งที่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ เธอหันมองไปที่เขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสับสนและจิตใจของเธอกำลังพยายามเชื่อมโยงสิ่งที่เกิดขึ้น หมายความว่าอย่างไร เธอถามออกมาในที่สุดเสียงสั่น เขาหยุดยืนตรงหน้าประตูก่อนที่จะหันมาเอ่ยด้วยเสียงที่หนักแน่น ผมคือคนที่คุณย่าจ้างมา แต่ที่สำคัญที่สุด ผมเป็นผู้ที่สามารถทำให้ทุกอย่างในชีวิตของคุณเปลี่ยนไปในชั่วพริบตา เสียงของเขาดังก้องในหูของเธอเหมือนกับเสียงสัญญาณเตือนภัยที่บอกให้เธอรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เธอพยายามสูดหายใจลึกๆเพื่อสงบสติอารมณ์แต่มันกลับยิ่งทำให้ความวิตกกังวลในใจของเธอทวีคูณขึ้น คุณจะทำอะไรกับฉัน เธอถามออกมาแม้ว่าจะรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นคำถามที่อันตรายเกินไป เขายิ้มเล็กน้อยไม่ต้องกังวลเขาตอบมันจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดแต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นการเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และทันใดนั้นเองความเงียบที่ล้อมรอบเธอเริ่มหนาแน่นขึ้นทุกเสียงในห้องหายไปเหลือเพียงเสียงลมหายใจของทั้งคู่ที่ตัดขาดจากทุกสิ่งรอบตัว เธอมองเขาอีกครั้งรู้สึกถึงความแตกต่างในตัวเขาความแตกต่างที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน เขาเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปนอกบ้านที่เต็มไปด้วยสวนดอกไม้ที่เขียวขจีสวนที่เธอเคยคิดว่ามันคือโลกที่สมบูรณ์แบบ แต่ตอนนี้ทุกสิ่งกลับดูเหมือนกับเกมที่เธอไม่เคยตั้งใจเล่น ถ้าคุณพร้อมที่จะเดินไปในทางที่ไม่สามารถย้อนกลับได้เขาหันมามองเธอพร้อมรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความลึกลับคุณจะต้องพร้อมรับสิ่งที่ตามมา หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้งเมื่อเขาพูดออกมาในที่สุด คุณคิดว่าเขาคือคนขับรถหรือไม่ เขาถามกลับไปด้วยท่าทางที่เหมือนการทดสอบ เธอรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในทุกคำที่เขาพูดราวกับว่าโลกทั้งใบกำลังแปรผันในพริบตาและทุกอย่างที่เธอเคยรู้จักกำลังล่มสลายไป เขาไม่ใช่แค่ซีอีโอที่มาแต่งงานเพื่อเอาใจคุณย่าเขาคือใครบางคนที่สามารถทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล เธอเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็นในอากาศ ความจริงที่เธอไม่เคยคาดคิดกำลังจะถูกเปิดเผยอย่างไม่ทันตั้งตัวหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะกระเด็นออกจากอกเมื่อคำพูดของเขากลับลอยเข้ามาในหัวซ้ำไปซ้ำมา คุณคิดว่าเขาคือคนขับรถหรือไม่เสียงของเขาดังขึ้นอีกครั้ง เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัวไปอย่างรวดเร็วขณะที่ใบหน้าของชายหนุ่มยังคงที่เขาดูเหมือนจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอแม้แต่ความคิดที่เธอพยายามซ่อนเอาไว้ เขาก้าวเข้ามาใกล้เธออีกครั้งแม้จะไม่ได้ทำอะไรแต่ท่าทางของเขากลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกกดดันอย่างหนัก คุณนี่เคยสงสัยบ้างหรือว่าทำไมคุณย่าถึงต้องการให้เราทั้งคู่แต่งงานกัน เขาถามโดยไม่หยุดสายตาที่มองเธอ เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงให้เข้ามาสู่ความลึกลับที่เธอไม่เคยเข้าใจไม่เคยคิดถึง คุณย่าบอกแค่ว่าเป็นการแต่งงานเพื่อรักษาครอบครัวเธอตอบเสียงเบาเหมือนการพยายามทำให้ตัวเองมั่นใจ ชายหนุ่มยิ้มอย่างเข้าใจ แต่ในรอยยิ้มนั้นกลับแฝงไปด้วยความเศร้าคุณย่ารู้ดีว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาพูดพร้อมกับยักไหล่แต่เธอแค่ไม่อยากให้คุณรู้มากเกินไป เธอมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสับสนและความไม่เข้าใจแต่ข้างในกลับรู้สึกถึงความอึดอัดที่เริ่มกัดกินความสงบที่เคยมีอยู่ในใจ ถ้าอย่างนั้นคุณจะทำยังไงกับฉัน เสียงของเธอเริ่มสั่นเครือแต่เธอก็พยายามที่จะเก็บความรู้สึกนั้นไว้ เขาก้าวเข้าไปใกล้จนเกือบจะถึงตัวเธอหยุดแค่เพียงหนึ่งก้าวก่อนจะยิ้มอีกครั้งเราจะต้องเดินไปในทางที่ถูกต้องเขาพูดเสียงเรียบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ทุกคำที่เขาพูดเหมือนเขากำลังอ่านใจเธอและยิ่งเธอพยายามจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นมากเท่าไรยิ่งรู้สึกเหมือนมีความลับซ่อนอยู่ในทุกคำพูดของเขา ความหนาวเย็นในอากาศเริ่มยิ่งหนาขึ้นเมื่อเขาพูดต่อ ที่คุณเข้าใจผิดมาตลอด มันคือแค่จุดเริ่มต้นเขาหยุดพักแล้วจ้องมองเธอด้วยแววตาที่จริงจังสิ่งที่จะตามมามันจะไม่เหมือนที่คุณคิด ในตอนนั้นเองเธอรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวที่แปลกประหลาดในตัวเธอเหมือนกับว่าเธอกำลังจะรับรู้ความจริงที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ ทุกอย่างเริ่มหมุนรอบตัวเธอความเย็นที่เข้าปกคลุมทำให้เธอแทบไม่สามารถหายใจได้อย่างสะดวก เขาก้าวถอยหลังเล็กน้อยและยิ้มด้วยความพึงพอใจราวกับได้เห็นผลลัพธ์ของการทดสอบที่เขาวางไว้ คุณไม่ต้องการรู้ความจริงทั้งหมดหรอกเขาพูดเสียงต่ำแต่ชัดเจนเพราะมันจะทำให้คุณไม่สามารถมองสิ่งที่คุณเคยเห็นมาก่อนในแบบเดิมได้ เธอหันไปมองที่ประตูแต่ก็รู้ดีว่ามันไม่ได้เป็นทางออกจากสถานการณ์นี้ ถ้าอย่างนั้นทำไมต้องทำแบบนี้ เธอถามในที่สุดแม้ว่าเธอจะรู้สึกเหมือนกับการถามในสิ่งที่ไม่ควรถาม ชายหนุ่มยืนนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบ บางครั้งการทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดคือวิธีเดียวที่จะเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ ความรู้สึกของเธอยิ่งสับสนมากขึ้นราวกับว่าเธอกำลังอยู่ในฝันที่ไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้ ทุกคำพูดของเขากลับทำให้ทุกอย่างยิ่งชัดเจนขึ้นในแง่ที่เธอไม่เคยคิดถึง คุณจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิด เขากล่าวด้วยเสียงที่แผ่วเบาแต่มันกลับดังก้องในหัวใจของเธอ และแล้วเขาก็เดินออกจากห้องไปอย่างช้าๆ ปล่อยให้เธอได้ยืนอยู่ที่นั้น โดยมีความคิดที่หมุนวนอยู่ในหัว เธอยืนอยู่ในห้องเงียบๆรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้น แต่ไม่รู้ว่าจะมีอะไรตามมาในอนาคต เธอยืนอยู่ตรงนั้นรู้สึกเหมือนเวลาได้หยุดนิ่งไปหมดทุกสิ่งรอบตัวเริ่มเบลอและหมุนวนเธอพยายามจะหายใจลึกๆแต่กลับรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเริ่มหนาขึ้น เสียงของเขายังคงก้องอยู่ในหัวใจของเธอ คุณจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิด เธอเริ่มรู้สึกถึงความว่างเปล่าในใจและไม่รู้ว่าจะหาคำตอบจากคำพูดนั้นได้อย่างไร ทำไมทุกอย่างถึงต้องมาถึงจุดนี้ ทำไมต้องมีความลับซ่อนอยู่ และทำไมถึงไม่มีใครในชีวิตของเธอที่เคยบอกเธอเกี่ยวกับมัน ในขณะที่เธอยืนอยู่ท่ามกลางความสงบที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เหมือนโลกทั้งใบกำลังตั้งคำถามที่เธอต้องตอบให้ได้ เธอมองออกไปทางหน้าต่างอีกครั้งที่สวนดอกไม้ในบ้านดูเหมือนจะกลายเป็นภาพที่เธอไม่เคยรู้จักมันเคยเป็นสถานที่ที่เธอเห็นในฝันความสงบและความงามแต่ตอนนี้มันกลับทำให้เธอรู้สึกอึดอัดและแปลกแยก ทำไมต้องเป็นฉัน เธอพึมพำออกมาเบาๆขณะที่เริ่มเดินไปที่โต๊ะในมุมห้อง เธอนั่งลงและมองไปที่มือของเธอที่เริ่มสั่นรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่กำลังค่อยๆหลุดลอยออกจากมือไป เธอจับโทรศัพท์มือถือไว้แน่นส่งข้อความหาคุณย่าแต่ไม่สามารถกดส่งได้หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความลังเลและความไม่แน่ใจ ในขณะนั้นเองเสียงประตูดังขึ้นอีกครั้ง เธอหันไปมองและเห็นเขายืนอยู่ที่ประตูห้องอีกครั้ง โดยยังคงมองเธอด้วยแววตาที่แฝงไปด้วยความลึกลับ คุณจะต้องเข้าใจในบางสิ่ง เขาพูดอีกครั้งในครั้งนี้เสียงของเขาดูหนักแน่นขึ้นกว่าเดิม เธอรู้สึกเหมือนเขากำลังบีบคั้นใจเธอให้รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของความจริงที่เขาพูดถึง เขาก้าวเข้ามาในห้องอีกครั้งพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีเหตุผลและคุณจะต้องเข้าใจมันในที่สุด เขาพูดขณะที่เดินเข้ามาหาเธอ เธอหันไปมองเขาด้วยความรู้สึกที่ตึงเครียดรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีทางออก แต่ทำไมคุณถึงต้องให้ฉันรู้ทั้งหมดนี้ เธอถามอย่างหวาดกลัว เขาหยุดอยู่ตรงหน้าเธอและครั้งนี้เขามองตาเธออย่างตรงไปตรงมา เพราะคุณคือคนที่ผมต้องการให้เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด เขาพูดน้ำเสียงเรียบๆแต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ในคำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกถึงความเย็นในกระดูก คุณคิดว่าทุกอย่างมันง่ายๆใช่ไหม เขาถามเสียงต่ำ คุณคิดว่าคุณจะได้แค่ความสุขและความสงบแบบที่คุณต้องการแต่บางทีเราอาจต้องผ่านความเจ็บปวดเพื่อจะได้พบกับความจริงที่แท้จริง เธอรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอถูกบีบจนแทบจะหยุดเต้นสิ่งที่เขาพูดดูเหมือนจะขัดแย้งกับทุกอย่างที่เธอเคยเชื่อ มันจะต้องมีทางออกที่ดีกว่านี้ เธอพยายามบอกตัวเองแม้ว่าในใจเธอจะรู้ดีว่าไม่มีทางไหนที่จะทำให้ทุกสิ่งกลับมาเหมือนเดิมได้ เขายิ้มเล็กน้อย ผมไม่สามารถบอกคุณได้ทุกอย่างในตอนนี้ เขากล่าว แต่มันจะเป็นการเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณ เธอยังคงนั่งอยู่ตรงนั้นรู้สึกเหมือนโลกกำลังหมุนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและเธอกำลังถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่เธอก็รู้ในตอนนี้ว่าไม่มีทางหนีจากความจริงที่เขากำลังจะเปิดเผยให้เธอรู้เธอเริ่มรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงรอบตัวความรู้สึกของการถูกทิ้งไว้ข้างหลังทำให้เธอหายใจไม่ออกและทุกสิ่งที่เคยเข้าใจดูเหมือนจะเปลี่ยนไปในชั่วพริบตา เขายืนอยู่ข้างๆด้วยท่าทางที่มั่นใจในตัวเองแม้จะเห็นแววตาของเขาที่ดูอ่อนโยนแต่เธอกลับรู้สึกว่ามันไม่จริงใจเลยแม้แต่น้อย ทำไมคุณถึงบอกให้ฉันรู้ทุกอย่างตอนนี้ เธอถามเสียงแผ่วเบาความรู้สึกเหมือนเธอกำลังถูกดึงเข้าไปในสิ่งที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ เขามองเธอด้วยแววตาที่แฝงไปด้วยความจริงจังเพราะความจริงไม่เคยรอใครเขาตอบกลับอย่างเรียบๆคุณจะต้องเผชิญหน้ากับมันสักวันหนึ่ง คำพูดของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่บนขอบหน้าผารู้ว่ามีบางสิ่งที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แต่ไม่แน่ใจว่าจะกระโดดลงไปหรือไม่ คุณกำลังบอกอะไรกับฉัน เธอถามอีกครั้งมือของเธอสั่นเทาขณะที่เธอมองไปที่เขา เขายืนนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มออกมาเบาๆความจริงนั้นมันซับซ้อนเกินกว่าที่คุณจะเข้าใจในตอนนี้แต่ผมเชื่อว่าเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะรู้เอง เธอรู้สึกเหมือนเวลาไหลไปอย่างช้าๆเสียงของเขาดังอยู่ในหัวของเธอพร้อมกับภาพเหตุการณ์ในอดีตที่เริ่มกลับมาหลอนหลอก เขาก้าวถอยหลังออกไปจากเธอแต่สายตาของเขาก็ยังคงจับจ้องมา แต่จำไว้นะเขาพูดก่อนจะหันหลังไปบางครั้งเราทุกคนต้องเสียอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเข้าใจถึงสิ่งที่เราต้องการจริงๆทุกคำที่เขาพูดเหมือนกับการทิ้งระเบิดไว้ในใจของเธอสิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อนเริ่มมีร่องรอยให้เห็นชัดเจนขึ้นในจิตใจ เขาหยุดและหันมาอีกครั้งก่อนจะพูดเสียงเบา ทุกอย่างมันจะเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น เธอไม่สามารถหาคำตอบในทันทีด้วยหัวใจของเธอยังคงวิ่งไปอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เขาพูดก็ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้ แล้วถ้าฉันไม่ยอมรับมันล่ะ เธอถามด้วยเสียงสั่น เขายิ้มอีกครั้งคราวนี้ยิ้มที่ดูเหมือนเต็มไปด้วยความเข้าใจลึกซึ้ง ถ้าคุณไม่ยอมรับมัน เราก็จะต้องพบกันในเวลาที่เหมาะสมมากขึ้น เขากลับเดินออกไปจากห้องทิ้งให้เธอยืนอยู่กับความคิดที่เริ่มสับสนและหมุนวนอยู่ในหัว เธอเหลือบมองออกไปที่หน้าต่างอีกครั้งบรรยากาศรอบๆดูเหมือนจะเริ่มเปลี่ยนไปเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความกดดัน ความรู้สึกที่ติดอยู่ในใจเริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้งมันเหมือนกับมีบางสิ่งที่เธอต้องทำแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน ทุกอย่างดูเหมือนจะกำลังนำเธอไปในทิศทางที่เธอไม่เคยคาดคิดและตอนนี้เธอไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน ในที่สุดเธอก็รู้ว่าเธอไม่สามารถหนีจากสิ่งนี้ได้แม้ว่าเธอจะพยายามอย่างไรความจริงก็ยังคงรอให้เธอเผชิญหน้าอยู่ตรงหน้า เธอกลับไปนั่งลงที่โต๊ะขบคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เขาพูดและความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำพูดนั้นความจริงที่เธอไม่เคยรู้จะต้องมาถึงในที่สุด และเมื่อมันมาถึงเธอจะต้องตัดสินใจว่าจะรับมันอย่างไร เธอปล่อยให้เวลาเงียบงันไปสักพักในห้องที่เต็มไปด้วยความรู้สึกหนักหน่วงเธอมองไปที่กระจกที่สะท้อนภาพของตัวเองกลับรู้สึกเหมือนกับไม่ใช่เธอคนเดิมอีกต่อไป มันจะต้องมีเหตุผลบางอย่างเธอพูดกับตัวเองเบาๆแม้ว่าคำพูดเหล่านั้นจะไม่มีคำตอบที่ชัดเจน แต่บางทีความสงบที่เธอเคยคิดว่าเป็นความสุขก็กลายเป็นสิ่งที่ทิ้งเธอไว้เพียงแค่ความว่างเปล่า เสียงนาฬิกาในห้องดังขึ้นอย่างชัดเจนทุกวินาทีเหมือนลากยาวไปหมดหัวใจของเธอเต้นช้าๆแต่รุนแรงขึ้นเหมือนกับการทดสอบความอดทน สิ่งที่เขาพูดออกมายังคงวงเวียนอยู่ในหัวบางครั้งเราทุกคนต้องเสียอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเข้าใจถึงสิ่งที่เราต้องการจริงๆเธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงคำเหล่านั้นได้แต่ตอนนี้ทุกสิ่งที่เธอเคยรู้สึกว่ามั่นคงกลับสั่นคลอน เขาจะเอาอะไรจากฉันอีกคำถามนี้ยังคงไม่หายไปแม้ว่าเธอจะพยายามหาคำตอบที่เหมาะสม แสงจากนอกหน้าต่างค่อยๆสลัวลงดวงตะวันที่ค่อยๆหลบหายไปตามขอบฟ้าทุกอย่างเริ่มดูหม่นหมองและมืดลงเหมือนความรู้สึกที่เริ่มครอบงำเธอ เธอรู้สึกถึงการตัดสินใจที่หนักอึ้งในใจเธอรู้ว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหนมันก็จะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว แต่แล้วอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เธอถามตัวเองขณะที่ท่าทางของเขายังคงจดจำในใจ เธอกลับไปมองที่ประตูห้องเหมือนว่าจะมีเสียงบางอย่างจากด้านนอกเรียกให้เธอออกไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่เธอกลัว แต่ตอนนี้เธอกลับรู้สึกว่าเธอไม่สามารถหยุดมันได้อีกต่อไปทุกสิ่งเริ่มทับถมจนเกินจะหลีกหนี เธอลุกขึ้นจากเก้าอี้อย่างช้าๆก้าวไปที่ประตู มือนั้นสั่นเล็กน้อยเมื่อลองจับลูกบิดเหมือนกับว่าโลกภายนอกนั้นไม่ได้เต็มไปด้วยความสงบอย่างที่เธอเคยรู้สึก เธอเปิดประตูออกและเดินไปในทางที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเดินมา ทุกย่างก้าวของเธอเหมือนกำลังทดสอบความกล้าหาญและเมื่อเธอเดินไปข้างหน้าทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะเริ่มลุ้นระทึกขึ้น เธอไม่รู้ว่าจะไปถึงที่ไหนแต่ตอนนี้เธอรู้ดีว่าทุกก้าวที่เธอเดินนั้นคือการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล ทุกสิ่งที่เขาพูดเริ่มค่อยๆมีความหมายมากขึ้นแต่เธอก็รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ความจริงที่เธอจะต้องพบจะต้องเป็นสิ่งที่เธอเตรียมใจไว้แล้ว รอยยิ้มของเขาในตอนนั้นยังคงติดอยู่ในความทรงจำของเธอไม่ใช่รอยยิ้มที่แสดงถึงความเข้าใจหรือความรักแต่เป็นรอยยิ้มที่บอกให้เธอรู้ว่าเขากำลังรอคอยบางสิ่ง และตอนนี้เธอจะต้องเผชิญหน้ากับมัน ความจริงที่เธอไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้ ก้าวแรกของเธอกับความจริงเริ่มต้นแล้วและเธอก็ไม่สามารถย้อนกลับไปได้เธอเดินออกไปจากห้องสถานที่ที่เคยให้ความรู้สึกปลอดภัยกลายเป็นเหมือนกับคุกที่ทำให้เธอรู้สึกขาดอากาศหายใจ ทุกย่างก้าวของเธอดูเหมือนจะมีน้ำหนักมากขึ้นจิตใจของเธอกำลังประเมินสิ่งที่ต้องเผชิญหน้าในอีกไม่ช้า แสงจันทร์ที่ส่องผ่านหน้าต่างทำให้เธอเห็นเงาของตัวเองสะท้อนในกระจกภาพที่ดูเหมือนเธอคนเดิมแต่ตอนนี้มันกลับไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เธอหันไปมองทางเดินที่ยาวไกลข้างหน้าคือทางเลือกที่ไม่มีทางหวนกลับ ทำไมฉันถึงต้องมาถึงจุดนี้คำถามนั้นเกิดขึ้นในใจของเธออีกครั้งแต่มันไม่มีคำตอบที่จะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นได้ เธอเดินไปตามทางเดินที่มืดและเงียบสงบจนกระทั่งเสียงบางอย่างทำให้เธอหยุดชะงัก เสียงก้าวของใครบางคนที่ดังขึ้นจากทางด้านหลัง เธอหันไปอย่างตกใจเห็นเขายืนอยู่ที่ปลายทางเดิน คุณจะไปไหนเขาถามด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่มันก็ยังคงแฝงไปด้วยความน่าสนใจ เธอไม่สามารถหลบหนีจากเขาด้วยความรู้สึกที่ปะทุขึ้นในใจกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังบีบคั้นเธอให้ยอมรับความจริงที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น ผมรู้ว่าคุณกำลังสงสัยเขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ไม่เร่งรีบแต่ทุกคำถามของคุณจะมีคำตอบ เธอรู้สึกเหมือนกับการเดินลงไปในทุ่งมืดที่ไม่มีทางออกทุกสิ่งที่เธอเคยคิดว่าจะรู้ดีกลับกลายเป็นสิ่งที่ท้าทายเธอให้ต้องเรียนรู้ใหม่ ฉันไม่รู้ว่าคุณพูดถึงอะไรเธอตอบเสียงสั่นแม้จะพยายามยืนหยัดแต่หัวใจของเธอกลับรู้สึกเหมือนจะหลุดออกจากอก เขาก้าวเข้ามาใกล้เธออีกขั้น คราวนี้ไม่เหมือนกับครั้งก่อนที่เขาพูดถึงความจริงมันเต็มไปด้วยความลึกลับที่ทำให้เธอไม่อาจเข้าใจได้ ความจริงไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากจะได้ยินเขากล่าวเสียงต่ำ เธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วตัวขณะที่เขาเดินเข้ามาใกล้ แต่ความจริงก็จะทำให้คุณเข้าใจในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเขาพูดในที่สุดพร้อมกับรอยยิ้มที่ซ่อนบางสิ่งเอาไว้ เธอยังคงยืนอยู่ตรงนั้นไม่สามารถขยับไปไหนได้รู้สึกเหมือนถูกพันธนาการในสิ่งที่เธอไม่เข้าใจ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาพูดอีกครั้งคุณจะต้องเผชิญหน้ากับมันทั้งหมด หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นในขณะที่ความตึงเครียดในอากาศยิ่งทวีความรุนแรงทุกคำพูดของเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของความจริงที่เธอไม่อาจหลีกหนีได้ ในที่สุดเธอก็ยอมรับความจริงที่กำลังจะมาถึงแต่เธอไม่รู้เลยว่ามันจะนำพาเธอไปสู่สิ่งใด ทุกย่างก้าวที่เธอเดินไปข้างหน้าเหมือนจะเป็นการเริ่มต้นของเส้นทางที่ไม่อาจย้อนกลับแม้จะยังคงมีความกลัวแต่เธอก็ไม่สามารถหยุดเดินได้ เธอก้าวไปข้างหน้าหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและสงสัยรู้ดีว่าเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอตลอดไป เธอก้าวไปข้างหน้าช้าๆราวกับทุกก้าวที่เธอเดินมาหนักหน่วงเกินกว่าที่เธอจะทนได้ความสงบในจิตใจหายไปแล้วเหลือเพียงแค่ความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความกังวลและความไม่แน่ใจ ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะหายไปทุกๆการเคลื่อนไหวในตอนนี้กลายเป็นเรื่องที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ความรู้สึกที่เคยมีความมั่นคงตอนนี้กลับสั่นคลอนในทุกทิศทาง เสียงฝีเท้าของเขาดังอยู่ข้างหลังแม้ว่าจะเบามากแต่เธอก็รู้สึกถึงความกดดันที่กำลังคืบคลานเข้ามาเธอหันไปมองเขายังคงยืนอยู่ที่เดิมราวกับกำลังรออะไรบางอย่างจากเธอ คุณจะเดินไปจนถึงไหน เขาถามคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบแต่แฝงไปด้วยความหมายที่เธอไม่สามารถแยกแยะได้ เธอมองเขารู้สึกถึงความเป็นจริงที่เริ่มทำให้ทุกสิ่งรอบตัวเธอเริ่มจางหายไปกลายเป็นเพียงภาพในความฝันที่ไม่สามารถควบคุมได้ ไม่รู้ฉันไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนเธอตอบออกไปด้วยเสียงที่แทบจะไม่ได้ยิน เขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจบางอย่างราวกับเขารู้ดีว่าเธอไม่สามารถหนีจากตัวเองได้ ทุกเส้นทางมีจุดหมายเขาพูดในที่สุดแต่คุณต้องเลือกเส้นทางที่คุณกล้าจะเดินไป เธอรู้สึกเหมือนความหนักหน่วงในหัวใจเพิ่มขึ้นเธอเริ่มสงสัยในสิ่งที่เธอเคยเชื่อว่าเป็นความจริง ถ้าไม่เลือกเส้นทางนี้แล้วฉันจะไปที่ไหน เธอถามตัวเองในใจแต่ไม่สามารถตอบคำถามนั้นได้ เขายิ้มอีกครั้งแต่มันเป็นรอยยิ้มที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกเชิญชวนให้เดินลึกเข้าไปในโลกที่ไม่เคยรู้จัก คุณจะพบคำตอบในตอนที่คุณตัดสินใจเขากล่าวก่อนจะหันหลังกลับไป เธอไม่ได้เดินตามเขาแต่คำพูดของเขากลับคอยตามเธออยู่ในใจคุณจะพบคำตอบในตอนที่คุณตัดสินใจมันวงเวียนอยู่ในความคิดของเธอเหมือนกับเสียงกระซิบที่ไม่อาจหลบหนี เวลาผ่านไปอย่างช้าๆแต่เธอไม่สามารถหยุดเดินด้วยความรู้สึกที่เธอกำลังสัมผัสไม่ใช่แค่ความกลัวแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เธอรู้ดีว่าจะต้องเกิดขึ้น เธอหันไปมองท้องฟ้าที่เริ่มมืดขึ้นมันเหมือนกับการเดินเข้าไปในโลกที่ไม่มีแสงนำทางความเงียบที่เคยรู้สึกสงบตอนนี้มันกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ เธอเดินต่อไปแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเส้นทางนี้จะพาเธอไปที่ไหนแต่เธอก็รู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเธอจะต้องพบกับมันในที่สุด ในตอนนี้เธอไม่สามารถยับยั้งการเดินทางนี้ได้และความจริงที่เธอกำลังจะพบมันอาจจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในชีวิตของเธอ บางครั้งการเดินทางก็เริ่มต้นจากการตัดสินใจที่จะก้าวไปข้างหน้าเธอคิดในใจขณะที่ก้าวเดินต่อไปในเส้นทางที่ไม่สามารถย้อนกลับเธอเดินต่อไปในความมืดท่ามกลางเสียงลมหายใจที่ดังอยู่ในหัวใจของตัวเอง ทุกย่างก้าวเหมือนการก้าวเข้าไปในโลกที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะเป็นจริงความสงบที่เคยมีอยู่กลับกลายเป็นสิ่งที่แปรเปลี่ยนไปในพริบตา เวลาในตอนนี้เหมือนจะหยุดนิ่งท้องฟ้าที่มืดลงเรื่อยๆกลายเป็นสัญญาณของการสิ้นสุดของบางสิ่งแต่เธอรู้ดีว่ามันไม่ได้หมายถึงจุดจบของตัวเธอ ในที่สุดเธอก็มาถึงจุดที่มีแสงสว่างเล็กน้อยทันใดนั้นความรู้สึกหนักหน่วงที่กดทับเธอก็เริ่มเบาบางลงท่ามกลางความมืดมิดและความสงสัยที่หายไปทีละน้อย เธอหยุดยืนในเส้นทางที่เปิดกว้างขึ้นตรงหน้ามองไปที่แสงน้อยๆที่สะท้อนอยู่ตรงหน้าเป็นสัญญาณว่าเส้นทางนี้ไม่ได้พาเธอไปสู่อะไรที่น่ากลัวแต่มันคือการเริ่มต้นของการค้นพบตัวเอง เธอรู้สึกถึงลมหายใจที่เริ่มลึกขึ้นรู้สึกถึงการตัดสินใจที่ค่อยๆสร้างความเข้มแข็งให้กับใจของเธอทุกความกลัวที่เคยมีในใจเริ่มถูกขับไล่ออกไปทีละน้อย ทุกเส้นทางมีคำตอบ เธอคิดในใจ และวันนี้ฉันก็ได้พบคำตอบนั้นแล้ว ในขณะที่แสงสว่างจากท้องฟ้าเริ่มยิ่งชัดเจน เธอรู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต เธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันด้วยใจที่มั่นคงและสติที่ชัดเจน และเมื่อเธอก้าวเข้าไปในแสงนั้น เส้นทางของเธอจะเป็นของเธอเอง เส้นทางที่ไม่ถูกกำหนดโดยใคร แต่ถูกเลือกโดยตัวเธอเองอย่างมั่นใจ เธอหันหลังกลับไปมองทางที่เธอเคยเดินมา แต่ในครั้งนี้เธอไม่รู้สึกถึงความลังเลหรือความเสียใจใดๆ เพราะการเดินทางครั้งนี้ได้สอนเธอให้รู้จักความกล้าหาญในการตัดสินใจและการยอมรับความจริงที่ต้องเผชิญ แสงสุดท้ายของวันสาดส่องลงมา และเธอก็เดินต่อไปในเส้นทางที่เธอได้เลือก ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน แต่มั่นใจว่าจะพบสิ่งที่เธอต้องการในที่สุด และนี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ของเธอ